เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest ในเช้าวันเสาร์นะก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มหาเจ้าตัวละคร จีนอส ระดับ SSR กันก็วันนี้จะเป็นวันที่ตัวละคร จีนอส ระดับ SSR เนี่ยเปิดให้เราสามารถทำการสุ่มหากันได้นะครับผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะได้ตัวละคร จีนอส SSR ก่อนการันตีสัก1ตัวนะเพราะในคลิปนี้ผมเตรียมตั๋วดำเอาไว้ที่180ใบนะครับขอแค่ตัวเดียวก่อนการันตีเท่านั้นผมก็มีความสุขแล้วนะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครในตู้กันหน่อยละกันว่ามันมีตัวละคร SSR ตัวไหนนอกจาก จีนอส SSR บ้างนะครับจะมีโซนิกแทงท็อปมาสเตอร์ราชาทะเลลึกซูเปอร์อลอยดาร์กชายราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชูราคาบุโตะแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนอก rate ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เจ้าจีนอสนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมว่า180ใบเนี่ยเจ้าตัวละครจีนอสมันจะออกมาก่อนการันตีหรือเปล่านะครับการเชิญไปก่อนนะครับ10ครั้งแรกนะประมวลผลนะครับก็10ครั้งแรกเนี่ยผมไม่หวังว่า SSR มันจะออกมาอยู่แล้วนะครับ มาเป็น SR นะครับตัวแรกนะอันนี้น่าจะเป็น Beast King นะครับ
獣王はいかなる相手でも決し。
เป็น Beast King จริงด้วยนะครับและก็น่าจะมีแค่ Beast King ตัวเดียวก็กดอัญเชิญรอบที่2เลยครับ รอบนี้ก็น่าจะเป็น SR เหมือนเดิมนะ SR ที่โผล่มาในรอบที่2นะครับผมก็เป็นฟูบุกินะและก็น่าจะมีแค่ฟูบุกิตัวเดียวนะครับอัญเชิญรอบที่30ไปครับ SR มาอีกแล้วนะครับผม Hero Class A นะครับอันนี้น่าจะเป็น Stinger นะ
ただいま大好評売り出し中の A 級ヒーロー。
Stinger จริงด้วยนะครับ รอบที่3ก็น่าจะมีแค่ SR ตัวเดียวไปรอบที่4เลยครับ รอบที่4ก็ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมนะครับผมฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้ายอันนี้น่าจะเป็น จีนอส นะครับแต่ว่าเป็นร่าง SR นะที่เราต้องการเนี่ยก็คือ จีนอส ร่าง SSR นะครับรอบที่4ก็ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมนะครับผมไปรอบที่5ครับ SR ใหม่แล้วนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปคำพูดนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยครับ
早速調査を始めます。
อ๋อเป็นสปริงมัสแตง รอบที่5ก็ยังคงไลท์วิแววของ SSR นะครับไปต่อที่รอบที่6เลยนะ รอบที่6ก็ยังคงมาเป็น SR เหมือนเดิมเลยครับอันนี้น่าจะเป็น จีนอส อีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นร่าง SR นะครับในคลิปนี้ที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือ จีนอส ร่าง SSR นะครับผมไม่ใช่ร่าง SR จบรอบที่6ไปก็ยังคงไลท์วิแววของตัวละครระดับ SSR นะครับมาดูรอบที่7กันต่อนะ รอบที่7ก็น่าจะไม่มี SSR โผล่มานะครับก็ยังเป็น SR เหมือนเดิมฉันไม่ได้ไร้เลียงสาขนาดนั้นน่าจะหน้ากากหวานนะครับ
今日は歌手として新曲の宣伝に。
เปิดมา7รอบแล้วนะครับผมก็ยังคงไร้วี่แววของตัวละครระดับ SSR เพราะงั้นเราก็จะออกไปใช้สูตรกันหน่อยแล้วกันจะเป็นสูตรการกดให้มันประมวลผลใหม่นะครับผมก็อัญเชิญ10ครั้งไปครับ รอบที่80มาดูว่า SSR จะออกหรือยังนะครับผม ก็น่าจะยังไม่ออกนะเอ้ยออกมาแล้วนะครับ และก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้คำพูดนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เจนอสนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครอย่างโซนิกนะมากดดูกันว่าจะเป็นโซนิกหรือว่าเจนอสนะครับ โซนิกจริงด้วยนะครับผมก็เท่ากับว่า80รอบแรกก่อนการันตีเนี่ยผมได้ตัวละครนอก rate ไปแล้วนะครับโซนิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับผมที่เป็นคู่ปรับกับจีนอสนะครับในอนิเมะนะ
これを外からここに。
เราได้คู่แข่งของจีนอสมาแล้วนะครับผมต่อไปเราก็ต้องได้จีนอสระดับ SSR ใช่ไหมล่ะครับก็ตอนนี้ผมมีโอกาสอีก100ใบนะครับเราจะมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครจีนอส SSR หรือเปล่าก็เริ่มไปนะครับผมรอบที่90ฮู้ฮู้อาหารมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นยุงนะครับ รอบที่100ครับ SSR มานะครับผมโลกก็คือร่างแห่งชีวิตโอ้โหคำพูดนี้นะครับน่าจะเป็นเจ้าตัวละครอย่างวัคซีนแมนแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าการสุ่มรอบนี้ของผมมันค่อนข้างแปลกนะก็คือผมได้ตัวละครระดับ SSR แทบจะติดกันเลยก็ว่าได้นะครับก็กดต่อไปครับผม การวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งไหนบ้างที่ไม่เคยเสี่ยงอันนี้น่าจะเป็นด็อกเตอร์จีนัทนะครับคล้ายๆกับจีนอสอยู่นะชื่อนะครับผมแปลว่าเรามีโอกาสได้จีนอสใกล้ๆเข้ามาแล้วนะครับผมการเชิญต่อครับ รอบนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะครับผู้อาหารมาแล้วนะครับผมก็เป็นยุงอีกแล้วนะ ตอนนี้เลย60ใบสุดท้ายนะครับก็กดไปเลยนะครับ ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมนะหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็จงเชื่อฟังซะดีๆอันนี้บีทคิงปะอ๋อเป็นเจ้าตัวละครอย่างผู้ส่งสารทะเลลึกนะครับตอนนี้ก็เหลือ50ใบสุดท้ายนะครับมากดกันว่า SSR จะโผล่มาตอนไหนนะไม่เอาแบบโผล่มาตอน10ใบสุดท้ายที่ผมเหลืออยู่นะครับแบบนั้นมันจะตื่นเต้นเกินไปให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวอันนี้น่าจะเป็นคอมบูอินฟินิตี้นะ
ここに来たんだ。
40ใบสุดท้ายนะครับกดไปครับ ยังคงเป็น SR เหมือนเดิมเดี๋ยวจะแสดงให้แกดูพลังที่แท้จริงอันนี้คงเป็นบีทคิงอย่างแน่นอนเลยนะครับ
いかなる相手でも決し
รอบนี้ได้ SR เบิลนะครับผมอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A น่าจะเป็นสเน็กนะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เหลือ30ใบสุดท้ายนะครับผมก็กดไปนะ พวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริงอันนี้น่าจะเป็นพวกปีศาจใต้ดินตอนนี้ผมเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับผมเพราะว่าจำนวนตัวดำที่เหลืออยู่เนี่ยก็น้อยลงทุกทีนะครับและก็ยังคงไม่เห็นวี่แววว่าเจ้าตัวละครจีนอสระดับ SSR จะโผล่มาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกใน20ใบสุดท้ายกันนะครับผมว่าผมจะได้เจ้าตัวละครจีนอสระดับ SSR หรือเปล่านะกดไปนะครับผมรอบก่อนรองสุดท้ายนะครับ ก็ได้มาเป็นตัวละครระดับ SR อีกแล้วนะครับผมในรอบก่อนสุดท้ายนะจะเป็นตัวละครอย่างสเน็กนะครับ และต่อไปก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้ารอบนี้ผมไม่ได้ จีนอส SSR เนี่ยก็เท่ากับว่าผมต้องเติมเพิ่มเพื่อหามานะก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับในรอบสุดท้ายกดไปครับ มีโหลดนะครับแปลว่าแบบนี้ผมน่าจะได้แล้วนะครับผมน่าจะได้จริงด้วยนะครับฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้คำพูดแบบนี้ไม่คุ้นนะครับผมแล้วบวกกับตัวเกมเพิ่มฉากโหลดมาแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะได้ตัวละครอย่าง จีนอส SSR นะครับลองกดดูนะครับผมได้จริงด้วยนะครับผม ปลดล็อก combo นะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% combo HP เพิ่มขึ้น 10% นะครับ กว่าจะได้มาก็เรียกว่าทำผมลุ้นเลยนะครับผมเรียกว่ามา10ใบสุดท้ายเลยนะ และก็ก่อนปิดคลิปไปก็ยังได้ตัวละครอย่างแฮมเมอร์เฮดแถมอีกตัวนะครับเป็นระดับ SR ก็สรุปนะครับใน 180 ใบที่ผมสุ่มหาเจ้าตัวละครจีนอสระดับ SSR เนี่ยผมได้ SSR มาถึง 3 ตัวนะ แต่กว่าจะได้เจ้าตัวละครจีนอสระดับ SSR เนี่ยก็ได้รอบที่ 180 พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการรับในการันตีต่อแล้วกัน รับมาเรียบร้อยนะครับผมได้อีก 40 เศษนะครับโดยก่อนจบคลิปไปนะครับผมก็จะกดคำพูดของเจ้าตัวละครจีนอสได้ฟังเลยกันนะครับผมว่าในเกมเนี่ยมันพูดประโยคอะไรบ้างนะครับ
相手の方が上回る分野の存在については、受け入れなければ成長することはできない。いつどんな脅威が現れようと、もう警戒を怠ることはない。そして今日の俺は、昨日より強い。先生の戦いは、俺に道を示してくれる。相手の方が上回る分野の存在については、受け入れなければ成長することはできない。
คำพูดของจีนอสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ที่เด่นที่สุดของจีนอสเนี่ยก็น่าจะเป็นไอ้ตรงนี้นะที่มันเป็นรูปของสายเทคนิคนะครับแต่ขึ้นว่าดัดแปลงหลายคนคงจะสงสัยนะครับผมว่ามันคืออะไรก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกันมันคือดัดแปลงนะครับผมวิวัฒนาการเป็นร่างที่2นะครับก็คือตัวละครที่มีในเกมอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าได้รับการดัดแปลงเป็นร่างที่2นะครับมันก็เลยทำอันนี้มาเลื่อนแสงให้ดูเท่ๆนะครับตามที่ผมเข้าใจก็ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาอัพดาวเจ้าตัวละครจีนอสกันหน่อยละกันว่าผมจะไปได้กี่ดาวนะอัพไปได้ที่ประมาณ 3 ดาวนะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะทำขึ้น 4 ดาวได้อยู่นะครับแต่คงไม่ทำขึ้น 5 ดาวนะสำหรับตัวละครอย่างจีนอส SSR ผมคิดว่าผมจะเก็บเศษนะครับผมสากลในการอัพขึ้น 5 ดาวไปอัพเจ้าตัวละครยุง SSR น่าจะคุ้มกว่านะครับก็เป็นว่าคลิปสับการเปิดแล้วก็สุ่มหาเจ้าตัวละครจีนอส SSR ใน 180 ใบก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ